อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับสวัสดีนักเรียนป.4 ทุกคนนะครับ วันนี้พร้อมกันหรือยังครับเอาหนังสือขึ้นมาก่อนนะครับ อาทิตย์ที่แล้วเราก็มีใบงานไปแล้วครับ1ชิ้น อาทิตย์นี้อาทิตย์ที่3จะมีใบงานที่2หรือไม่นะครับให้นักเรียนเอาหนังสือขึ้นมาก่อนนะครับ เปิดหนังสือไปที่หน้า40นะครับทุกคนเปิดหนังสือหน้า40เลยครับ วันนี้เรามาจะเรียนเรื่องแม่พิมพ์ธรรมชาตินะครับ งานชิ้นที่1นะครับมีคนไม่ส่งอีกหลายคนนะครับ พยายามส่งให้ครบนะครับอย่าช้า นะอย่าค้างงานไว้เยอะๆเดี๋ยวเราก็ไม่ทำอีกไม่ส่งอีกนะครับ คนที่ส่งครบก็คะแนนก็ได้เยอะนะครับนักเรียนก็รู้ผลคะแนนออกมาแล้วนะครับเทอมที่1อย่าค้างงานไว้เยอะนะครับพอเยอะๆเดี๋ยวเราขี้เกียจทำ มีไม่กี่คนแล้วครับใบงานที่1ที่ยังไม่ส่งนะครับ เปิดหนังสือหน้า40นะครับดูแม่พิมพ์ธรรมชาติ แม่พิมพ์ธรรมชาติมีอะไรบ้างนะครับวัสดุในธรรมชาติ สามารถนำมาใช้เป็นแม่พิมพ์สำหรับพิมพ์ภาพ ลงบนกระดาษได้นะครับอย่างเช่นตัวอย่างนะครับการพิมพ์ภาพจาก แม่พิมพ์ อย่างเช่นแม่พิมพ์จากนิ้วมือของพวกเรานะครับ เอามาทำเป็นรูปหนอนเห็นไหมครับรูปแรก แม่พิมพ์จากใบไม้ นะครับใบไม้ต่างๆเราก็เอามาพิมพ์เป็นภาพได้ แม่พิมพ์จากก้านกล้วย ก้านกล้วยก็คือต้นกล้วยนะก้านของมันนะครับตัดมาแล้วก็เอามาพิมพ์เป็นดอกไม้เห็นไหมครับ หลากหลาย สีนะครับ ภาพพิมพ์ที่เกิดจากวัสดุที่มีอยู่ในธรรมชาตินะครับอย่างเช่นใบไม้ ลายสวยๆนะครับดอกไม้ที่มีกลีบดอกชัดเจนนำมาทำเป็นแม่พิมพ์ด้วยวิธีการง่ายๆก็คือการใช้สีน้ำหรือสีโปสเตอร์นะครับมาจุ่ม ตาที่แม่พิมพ์แล้วก็สลับลายสีได้ตามใจชอบเหมือนกันนะครับ จะมีสีเขียวก็ได้สีแดงก็ได้นะครับสีเหลืองใบไม้นะครับได้ทั้งหมดเลย แล้วนำมาพิมพ์ลงบนกระดาษนะครับที่เตรียมไว้ กดแม่พิมพ์เบาๆนะครับเมื่อยกขึ้นก็จะได้แม่พิมพ์จากใบไม้ดอกไม้ที่มีรูปร่างและสีสันสวยงามนะครับอย่างเช่นในรูปนะครับนักเรียนดูในรูปนะ เราเอาแม่พิมพ์มา จาก ดอกไม้ใบไม้แล้วมาพิมพ์เป็นภาพต่างๆได้เยอะแยะเลยนะครับ จะทำเป็นหน้าคนก็ได้ทำเป็นรูปคนก็ได้แล้วแต่ นะ สีที่ใช้นะครับควรใช้สีโปสเตอร์และก็สีน้ำ <coughs> ถ้ามีสีโปสเตอร์ก็ดีนะครับมันก็ ละลายน้ำให้มันพอดีนะครับเมื่อพิมพ์ภาพจะได้ภาพที่ชัดเจนสวยงามนะครับ สีโปสเตอร์มันอาจจะแปลงนิดนึงเราใช้สีน้ำธรรมดาธรรมดาก็ได้นะครับ การใช้แม่พิมพ์ธรรมชาตินะครับมีไม่เยอะนะครับ อย่างเช่นนะครับการพิมพ์ด้วยเปลือกผลไม้หรือส่วนต่างๆของผลไม้นะครับมีขั้นตอนดังนี้นะครับ ก็คือ1เตรียม เปลือก ผลไม้ที่ล้างสะอาดแล้วนะครับใช้สีโปสเตอร์3สีพู่กัน ด้วยใส่น้ำล้างพู่กันนะครับผ้าเช็ดมือและก็กระดาษวาดเขียน นักเรียนดูหน้า42นะครับ ดูไปที่หน้า42นะภาพพิมพ์เตรียม ภาพพิมพ์ด้วยเปลือกผลไม้นะครับ หรือส่วนต่างๆของผลไม้นะมีขั้นตอนดังนี้นะครับก็1ให้นักเรียนเตรียมเปลือกผลไม้ที่ล้างสะอาดแล้วนะครับสีโปสเตอร์3สี แม่สีนะครับเอาแม่สีพอ3สีสีแดงสีเหลืองสีน้ำเงินนะครับพู่กัน ถ้วยใส่น้ำล้างพู่กันนะครับผ้าเช็ดมือและก็กระดาษวาดรูป ขั้นตอนที่2ละลายสีเตรียมไว้แล้วใช้พู่กันจุ่มสีระบายเปลือกผลไม้ ให้นักเรียนเตรียมสีแล้วก็เอาพู่กันจุ่มสีแล้วไประบายที่เปลือกผลไม้ หลังจากนั้นนำแม่พิมพ์นะครับวางลงบนกระดาษนะครับโดยออกแบบการพิมพ์เปลือกผลไม้ให้ได้จังหวะและมุมที่พอดีดังในรูปนะครับนักเรียนดูในรูปแล้ว มีหลายอย่างนะครับเปลือกผลไม้เช่นเปลือกเงาะนะครับ มังคุดได้หลายอย่างนะครับแล้วแต่นักเรียนจะเอามาพิมพ์นะ วันนี้นะครับใบงานที่2ที่เราจะต้องทำ แม่พิมพ์จากธรรมชาตินะครับ วันนี้ครูจะให้นักเรียนนะครับทำปีกผีเสื้อ สร้างปีก แมลงนะครับโดยใช้วิธีการพิมพ์ภาพจากใบไม้หรือดอกไม้นะครับวันนี้ครูจะให้นักเรียนใช้ ใบไม้กับดอกไม้เท่านั้นนะครับให้ทำปีกแมลง ปีกผีเสื้อ แมลงอะไรก็ได้นะครับ ดังในรูปนะครับที่ครูส่งไปให้นะนักเรียนดูในรูปนะ ครูวาดไว้ให้เฉพาะตัวของแมลงนะครับแล้วให้พวกเราใส่ปีกแมลงลงไป ด้วย ใบไม้หรือดอกไม้นะครับเอาไปจุ่มสีแล้วเอามาทำเป็นปีกของแมลงให้ได้นะครับ อย่างเช่นรูปข้างล่างนะครับเห็นหรือยังครับรูป ผีเสื้อแล้วก็หอยทากนะครับข้างล่างมีรูปหอยทากด้วย เอา ใบไม้ที่รูปคล้ายๆกับ ปีกนะครับเอามาแปะให้เป็นรูป ปีกของแมลงให้ได้นะครับ นักเรียนคงจะทำได้อยู่แล้วนะครับป.4 ไม่ยากนี่นะ ไปหาใบไม้มาแล้วก็ เอาพู่กันจุ่มสีแล้วก็ไประบายที่ใบไม้แล้วก็มาทำเป็นปีกแมลงให้ได้นะครับ แล้วส่งมาในลิงก์ศิลปะเท่านั้นนะครับห้ามส่งมาในลิงก์อื่นนะครับ ขอย้ำนะครับส่งมาในลิงก์ศิลปะเท่านั้นนะครับ เวลาที่เหลือก็นักเรียนก็เตรียมอุปกรณ์แล้วก็ นะครับถ้าใครไม่เอา ภาพของครูก็เอาวาดเองก็ได้นะครับวาดรูปตัว ของแมลงก่อนแล้วก็ เอา ดอกไม้หรือใบไม้ มาแปะนะครับให้เป็นปีกให้ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์